เขาก็เลยเริ่มดัง ตอนนี้เริ่มให้เขาทำคลิปปลา โรยปลา โรยอาหารให้ปลาโน่นนี่เขาก็พูด เริ่มพูดคอนเทนต์ ไปพาไปกัมพูชาเสร็จแล้วปุ๊บเขาซื้อมะพร้าวมากิน ให้เขาทำคอนเทนต์มะพร้าวว่าเออมันขายได้จังไดมันเฮ็ดจังไดจังไดเป็นมะพร้าวจังซี่นะ เขาพูดได้ดีมาก ลงไปทุ่งนาเขาก็ซีแบบนั้นแบบนี้เขาเว้านะครับ แล้วก็ไอ้คลิปที่คนมาดูเยอะที่สุดก็ไอ้เขาขี่รถคันเล็กนั่นน่ะ ขี่รถคันเล็กไปตามถนนเขาบอกโอ้ซิ่งเลยป้าดาซิ่งเลย <laughs> คนเขาเข้ามาก็ อะไรวะ ตอนนี้คนแก่ๆเขามาทำคลิปเรียวคลิปอะไรกันเยอะเนาะเออแก่ๆใส่แว่นตาแล้วก็ไม่ได้เป็นกินเหล้าแล้วก็เมาแล้วก็ว่าผัวทิมแล้วก็นั่งเธอเศร้าทำไม ฉันเศร้า ฉันรักผู้ชายคนหนึ่งเขาไม่มาเอาฉันสักทีเขาเห็นจังสี่ แล้วอีนันเขาก็ถามแล้วเธออายุเท่าไหร่ฉัน89 ปีเขาก็หันหน้าเขาหากัน89 ปี เขาก็หันหน้าเรียนเขาว่าผู้ชายที่เองรักน่ะ เขาตายไปตั้งนาน <laughs> ชอบดูมากเลยอีนางเชียงใหม่อะคนแก่สองคนน่ะ แบบเหมือนที่เขาก็ไปใส่ชุดนางเงือกนะเขาก็เป็นนางเงือกนางยังเขานะ89 90 ปีพากันมาเห็น แล้วคนดูตามเยอะมากเลยชอบ
บันเทิง
บันเทิง เขามาบอก ยาวมาก อีเมย มึงไปยะไอ้หยังฮะวางสิอันนั้นเขาก็เลยมาเขาก็ทำเป็นตีกันตีกันอย่างกัน แบบเขาไปที่ตลาดแล้วก็เขาเห็นห่อหมกอันเดียว ใครมาก่อนก็จะได้ก่อนทีนี้นั่นเขามาก่อน เขามาก่อนแต่เขากำลัง ควักเงินในกระเป๋าแต่เขาไม่ได้หยิบแต่ไอ้นางนี่เข้ามาปุ๊บเขาหยิบมาเพราะใส่ตะกร้าของเขาแล้วเขา <laughs> ก็เลยทะเลาะกันคนเดินเขานะว่ามันแปลกดีว่าเวลาคนติดตามมาก็ทำดีมากเลย แต่มันเป็นของลูกสาวเขาแต่ว่าก็ให้แม่กับนั่นเขาทำนะ มีคนตามเยอะชอบ ชอบทีนี้ก็เริ่มมีคนแก่คนแก่เข้ามาทำอย่างนี้เยอะ โดยเฉพาะในช่วงเกษียณโอ้โหแต่เกษียณคนที่ตามเยอะมากที่สุดคือ เจสฟาร์มิง เพราะว่าเขาเกษียณเขาเป็นอาจารย์อยู่แต่ว่าเขาปลูกข้าวเขาเลี้ยงปลาเขาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะพูดถึงระยะของการปลูกข้าวแล้วก็เลี้ยงปลาแล้วก็พื้นที่นิดเดียวของเขาแล้วพื้นที่นี้ทำเงินได้เท่าไหร่ เขาทำเงิน1 ปีเขาได้เงินเดือน700,000 บาท เขาบอกวิธีเขาไม่ต้องมีนาเยอะเลยแต่ว่ามันต้องปลูกอะไรบ้างเขาปลูกอะไรนะผักขะแยงนะ เห็ดบอผักขะแยงเขาปลูกผักขะแยงได้ทั้งปีเอาเห็ดมันมาแล้วมาปลูกมาอย่างน่ะแล้วก็ผักแล้วก็ส่งตลาดนะแล้วมันได้ตลอดจังซี่นะผักขะแยงเพราะว่ามันแค่เดือนเดียวเอง ผักขะแยงน่ะแล้วมันอยู่กับน้ำเนี่ยตลอดแล้วก็คนต้องซื้อกินตลอดไง แล้วก็เขาก็ปลูกเลี้ยงปลาเขาเลี้ยงปลาหมอปลาโอ้โหสารพัดเขาทำอ่ะ ที่นิดเดียวเอง ผมชอบดูแกทำ แต่ว่าแกเกษียณออกมาจากราชการแล้ว แกก็ไม่มีอะไรทำนะ แกก็นี่ แกสอนการเกษตรเด็กน้อยเด็กหยังเนาะ เขาก็เฮ็ดเป็นจังซี่นะ เขาก็มาเฮ็ดนาเขา เฮือนเขา คนตามเขาเยอะแล้วตอนนี้ มหาลัยเขาก็เลยให้เด็กไปศึกษาดูงานกับแกอะไรอย่างนี้นะ เป็น partnership กับ university นะ แล้วเด็กจะต้องมาดูงานว่าปลูกแบบนี้มันเป็นยังไงยังไง แล้วเดี๋ยวนี้เขาปลูกข้าว เขาปลูกข้าวตลอดทั้งปี ปลูกแบบไหน เขาเอาโถถังห้องน้ำอ่ะ แล้วก็ใส่ดินแล้วก็ปลูก เขาจะปลูกอย่างนั้น เขาจะปลูกกับต้นกล้านะ เขาปลูกประมาณ 300 ถัง ปลูกต้นกล้า แล้วมันก็เกิดขึ้นมาแล้วน้ำมันก็อยู่อย่างนั้นนะ ถึงเวลาเขาก็เกี่ยว แต่นี่พวกตำรวจเขาไปลงศึกษาดูงานกับเขา มีแต่ตำรวจเป็นไปร้อยๆ นายเลยนะ เออ ไปศึกษาดูงานกับเขานะ เออ ใช่ไหมนี่ แล้วเขาปลูกอะไร เขาบอกว่าไม่ต้องไปเสียดินปลูกกับงานนาเลยนะ
อร่อยนะ
ไม่ต้องปลูกกับงานนาเลยนะ ปลูกกับถังนี่แหละ คนว่า ดีมากเลย